Hello Hello สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Riding Channel วันนี้ผมกอล์ฟ Riding จะ มีโอกาสนะ ได้มาทดสอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของ Honda ซึ่งเปิดตัวไปในงานของ Motor Expo
โอเคครับตอนนี้ในสนามครับก็บกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับเป็นของ 500 ซีรีส์และ 650 ซีรีส์ที่สนามแก่งกระจาน
เดี๋ยวทีมอาจารย์และนักแข่งเราก็เข้าแข่ง
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Hornet 500 นะครับตัว CBR 500R นะครับ
เข้ามากันที่
NX 500 และในส่วนของ 650 ซีรีส์ก็คือตัวCBR 650R แล้วก็ตัวที่เป็น CB 650R นะครับเอาละตอนนี้พี่สื่อมวลชนก็มาเตรียมตัวรอที่จะทดสอบแล้ว เปิดตัวปุ๊บเราได้ขี่เลย feeling จะเป็นยังไง วันแรกวันนี้เราจะขับขี่ในสไตล์ของรถใน circuit ก็จะเป็นตัวสปอร์ตก็คือตัว 500R แล้วก็ตัว 650R นั่นเองครับสำหรับ CBR นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ขี่ในตัวของที่เป็น touring อย่างตัว
ก็ยังไงเดี๋ยวตอนขับขี่นะครับก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนดูสัญญาณธงด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะพี่ๆมือโปรอยู่แล้ว
Hornet แล้วก็ตัวที่เป็นตัว NX นะครับสไตล์ของ Adventure อ่ะ รถก็จอดรอเราอยู่ตรงนู้นนะครับ
ไม่น่าเกิดอุบัติเหตุแน่นอน
ในการเซตต่างๆ
นะครับ
ก็ทีมงานเซตให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมยางเบรกการวอร์มยางเพื่อพร้อมสำหรับการขับขี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าในเรื่องของการ เปลี่ยนในเรื่องของ mapping ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับในเรื่องของ body ที่มีการออกแบบให้ตัดอากาศดีกว่าเดิมครับแล้วก็เขาบอกว่ามีการเซตโช้คเนี่ยนะครับเรื่องของ preload rebound เนี่ยมันแยกกันระหว่างสองข้าง เอาละครับตอนนี้ก็ พี่ๆเริ่มจะพร้อมกันแล้วสำหรับการเปลี่ยนชุด ผมอยู่กรุ๊ป D กลุ่ม 4 ได้ขี่กลุ่ม 4 นะฮะเราจะได้เห็นว่า วันนี้สมรรถนะของรถเป็นอย่างไรในเรื่องของเครื่องยนต์ใหม่ต่างๆ แล้วก็มาดูมีนักแข่งมาด้วยก้องวันนี้ก้องก็มาขี่โชว์ให้เราดูด้วยว่าสมรรถนะของตัว CBR 500R และ 650R นั้นขี่ใน circuit จะเป็นอย่างไร ไม่ได้ขี่ถนนอย่างเดียวนะ สามารถสนุกสนานใน circuit ได้ด้วย เอาละครับได้เวลาที่จะต้องลงไปทดสอบขับขี่กันแล้ว ในสนามแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีครับเดี๋ยวผมจะลงไป ขี่ตัว 650R แล้วก็ขี่ตัว CBR 500R กับ 650R สลับกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า feeling การขับขี่ที่มีการเปลี่ยนแปลงว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักรถที่ลดลง ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีการปรับ map ปรับโหมดต่างๆเนี่ยมันจะสามารถขับขี่ได้ ใช้งานเป็น circuit สนุกขนาดไหน แล้วก็แน่นอนว่า นะครับข้อมูลตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆนะได้มีเป็นเอาไปศึกษาเป็นข้อมูลในการเลือก หรือการที่จะเปรียบเทียบต่างๆเอาละ เขาเรียกแล้วเดี๋ยวผมต้องไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน ครับตอนนี้นะครับก็หลังจากที่ทดสอบขับขี่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สายสปอร์ตกับตัว CBR 500R และตัว CBR 650R ที่สนามแก่งกระจานนะครับก็ต้องบอกว่าเอาเริ่มจากตัวที่เป็นตัว CBR 500R ก่อนแล้วกัน ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเยอะ ทีเดียวว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ก็ดีด้วย Aerodynamic ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ในส่วนของ cover fairing ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีช่องระบายอากาศช่องตักดักลม หรือว่าจะเป็น winglet ต่างๆเนี่ยถือว่ามีความสวยงามโดดเด่นเลยทีเดียว แต่แน่นอนครับวันนี้เรามาขับขี่ในสนามแข่ง ซึ่งต้องบอกว่ามันจะเป็นการเค้น performance ในเรื่องของสไตล์ของรถสปอร์ตต้องบอกว่าเอาอย่างนี้ สำหรับตัวนะครับ CBR 500R เนี่ยมันเป็นรถสายสปอร์ตอยู่แล้วในเรื่องของ ความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันที่แล้วกับเวอร์ชันนี้มันโดดเด่นชัดเจนในเรื่องของ การตัดอากาศ รู้สึกว่ารถมันมีความเพรียวด้วย body นะครับมันจะเพรียวกว่าเดิม แล้วก็ในเรื่องของการกดอากาศหรือการที่เราต้องแหวกอากาศเนี่ยมันทำได้ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น นะครับความเป็นสปอร์ตแน่นอนครับ ในเรื่องของ riding position หรือการควบคุมท่านั่งต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าตัว 500 เนี่ยนะครับจะดูเป็นสปอร์ตก็จริง แต่ว่าพอสุดท้ายเราลงไปนั่งใน cockpit หรือไปนั่งคร่อมแล้วเนี่ยมันไม่ได้คือว่าไม่ได้หมอบจนเกินไปนะครับตัวแฮนด์เองก็ไม่ได้กดองศาลงข้างล่างจนเกินไปเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรารู้สึกว่าขับขี่แล้วไม่เมื่อยนะครับแต่อาจจะมีการขัดเล็กน้อยกับการที่เราจะต้องโอบรถหรือว่าการเข้าโค้งเนี่ยถ้าเป็นแฮนด์หมอบเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับการที่เราจะกอดโค้งไปในกับรถในโค้ง ในเรื่องของมาถึงในเรื่องของอัตราเร่งเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าเข้าประเด็นเลยสำหรับตัวนี้2สูบเรียงแบบ parallel นะฮะก็ต้องบอกว่ามันมีความจัดจ้านด้วยความ เรียกว่าในการปรับโหมด หรือว่าการปรับ mapping ใหม่ให้รู้สึกว่ามันมีแรง torque เพิ่มขึ้นจากเดิม การขับขี่ในช่วงต้นจะรู้สึกว่าเฮ้ยออกตัวได้เร็วนะครับการชาร์จออกได้เร็วในช่วงของเกียร์1เกียร์2เกียร์3จะมี torque ที่สูงกว่าเพราะนั้นมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามีความติดมือเนี่ยความเร็ว มันใช้เต็มทุกเกียร์ นะครับเต็มทุกรอบเครื่องยนต์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยได้ว่าการขับขี่ในสนามมันจะเห็นถึงในเรื่องของสมรรถนะอย่างแท้จริง เราใช้รอบเครื่องยนต์เนี่ยผมใช้สูงสุดไม่ถึงหมื่นนะประมาณ 9,500 เฉียดเฉียดหมื่นจริงๆแล้วมันจะมี redline ประมาณหมื่นนิดๆแต่ จริงๆในการขับขี่ไม่จำเป็นได้ถึง redline ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องถึง redline ก็ได้ เพราะฉะนั้นให้รู้สึกว่าเครื่องยนต์มีความ smooth ไม่ต้องไปรอให้รอบมันตึง จนมันด้านแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์คือว่ารู้สึกว่ารอบมันปื๊ดพอมันดันขึ้นมาความเหมาะสมสับเกียร์เนี่ยมันทำให้ขี่เร็วขึ้น ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น sport city เลยดีกว่าเรียกว่า sport city แล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าการใช้งานในเมืองทั่วไปเนี่ยมันรู้สึกว่าให้ความสบายในเรื่องของ การขับขี่ท่านั่ง riding position นะครับอะไรครับเครื่องยนต์ก็บอกไปแล้วว่า2สูบ ที่มีอัตราเร่งแรงบิดแรง torque ดี แต่ละเกียร์เนี่ยตอบสนอง แล้ว engine brake Engine Brake เป็น engine ที่ให้ความรู้สึกแบบนุ่มนวลไม่ได้ดึงแบบว่า จน รู้สึกว่ามันด้านกับเครื่องยนต์ไม่ใช่ว่าตึ้งตึ้งตึ้งมันรู้สึกว่าตึ้งตึ้งตึ้ง มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถควบคุมรถได้แต่ถ้าการที่มี engine หนักๆตึ้งตึ้งตึ้งรถมันจะมีอาการในเรื่องของการว่าจะเป็นในเรื่องของ ล้อหลังส่ายหรือว่าในเรื่องของล้อหลังสลิปแต่ตัวนี้ สิ่งที่มันดีนะครับนอกจากที่การลดเกียร์เร็วๆเนี่ย slipper clutch สำคัญมี slipper clutch มาให้เพราะนั้นในการรวบเกียร์เร็วๆเนี่ย slipper clutch จะช่วยในการ soft ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับทำให้เรา control รถก่อนเข้าโค้งเนี่ยได้ง่าย แล้วก็จะมีตัว selectable torque control หรือว่า traction เนี่ยซึ่งวันนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่ารู้สึกว่าในเรื่องของ grip ยางที่ติดมากับรถแล้วก็ตัว track เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กันทำให้ จังหวะในการเกาะ ในโค้งหรือการที่เราต้องเดินคันเร่งเร็วๆในโค้งเนี่ย นะครับไม่รู้สึกว่า traction ทำงานหรือล้อหลังมันจะหมุนเร็วกว่าล้อหน้าเพราะฉะนั้นตัวนี้แต่มีไว้ก็ดีเพราะว่าบนท้องถนนทั่วไปเนี่ยพื้นถนนกับพื้น track มันต่างกันความลื่นของถนนทั่วไปที่การใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันจะมีความลื่นมากกว่า traction มีไว้สามารถเปิดและก็ปิดได้ด้วย เรื่องของช่วงล่าง ตัวนี้นะครับเป็นโช้คอัพหัวกลับ upside down นะครับแกน 41 มิลแล้วก็เราบอกแน่นอนว่าในเรื่องของการปรับต่างๆเนี่ยมันสามารถกินเซตได้นะข้างหนึ่ง rebound ข้างหนึ่ง preload นะครับก็สามารถเซตได้โช้คหลังสามารถปรับ preload ได้ 5 ระดับสำหรับตัว 500 ระบบเบรกด้านหลังก็จะเป็นจาน disc เดี่ยวกับลูกสูบแบบลูกสูบเดี่ยวนะครับข้างหน้าก็จะเป็น twin disc brake กับ radial mount 4 pot นะครับซ้ายขวามั่นใจหูกดเบรกนี่ต้องบอกว่าถ้ากดแรงๆนี่ท้ายยกเนี่ยนะซึ่งการขับขี่ในสนามแข่งมันค่อนข้างที่จะมีความเร็วสูงแล้วก็การที่เราจะเข้าโค้งแต่ละโค้งเนี่ยเราต้องใช้เบรกหนักเหมือนกันถ้าเรามาเร็วมากๆแล้วมีการลงเขาเด็กที่แก่งกระจานเนี่ยถ้าลงเขาเร็วๆเนี่ยถ้ามีจังหวะที่เราแบบอุบัติเหตุหรือว่า เกิดไม่มั่นใจเนี่ยเบรกนะครับระบบเบรกตัวนี้ดิสเบรกหน้าหลังเนี่ยมันช่วยให้เรา ชะลอความเร็วแล้วก็มั่นใจกับการที่เราขับขี่ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่มีอัตราเร่งแรงบิดแรง torque ดีนั่งขี่สบายถ้าคุณขี่ใน circuit ได้รับรองถนนทั่วไปก็ขี่ได้ นะครับเพื่อความมั่นใจบอกเลยว่าตัวนี้นะครับราคาก็ไม่แพงรูปทรงดีไซน์ก็สวยมี winglet ใครยังไม่เห็น winglet ของมันผมจะพาไปดู winglet นี่ก็คือ winglet มันซ่อนอยู่ด้านในครับเห็นไหมครับมันจะมีปีก winglet เล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่ มันจะช่วยในการอากาศเข้ามาในความเร็วเนี่ยมันจะช่วยในการกดรถลงมากดทั้งหน้าอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ก็จะมีส่วนช่วย ขี่ในความเร็วเนี่ยรถก็จะหน้าจะไม่เหินหน้าจะไม่ลอยก็จะมีในการ downforce ที่มันรู้สึกว่ามีช่วงกดให้หน้ามันไม่ลอยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีช่องอากาศ air duct ต่างๆช่วยเข้าไประบายนะครับอากาศในห้องเครื่องเขาบอกตัวนี้มันจะมี ลมหวนนะครับเข้าไปช่วยระบายอากาศแล้วก็ทำให้มีอากาศเข้าไปทำให้กรองอากาศนั้นสามารถ มีอากาศ flow เข้าไปในเรื่องของการเผาไหม้ได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยที่บอกแฮนด์เห็นไหมครับ ตัวแฮนด์เนี่ยครับมันจะไม่มันอยู่ใต้แผงคอก็จริงนะแต่มันจะมีตัวยกขึ้นมาเห็นไหมมันจะไม่ได้หมอบแบบรถสปอร์ตที่อยู่พอดีกับตัวแผงคอแบบนี้เพราะฉะนั้นจะนั่งสบาย นะครับนั่งรู้สึกนั่งสบายนั่นเองนะครับตัวเบาะก็สามารถขยับได้นะครับตามสรีระของแต่ละคนมีเบาะซ้อนท้ายให้ด้วย นะครับเกียร์เข้าง่ายครับระบบเกียร์เข้าง่ายคลัตช์นิ่ม นี่คือตัว CBR 500R อีกหนึ่งรุ่นครับที่เราได้ทดสอบขับขี่ในสนามนะครับก็คือตัวที่บอกไปคือ CBR 650R ซึ่งแน่นอนครับมันคือสปอร์ตที่เป็น superbike แล้วอันนี้เรียกว่า superbike แล้วนะครับแต่เป็น middle นะครับขนาดกลาง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงแน่นอนครับความเสียงมันจะโหดแบบเวลาเบิ้ลคันเร่งแต่ละครั้งค่อนข้างที่จะมีเสียงหวานนุ่มไพเราะนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็มีการปรับในเรื่องของ mapping เช่นเดียวกันตัวนี้เป็น all new นะครับมันจะเป็น all new เพราะฉะนั้นในเรื่องของ main frame นะครับเปหลังหรือว่าตัวยึด เครื่องยนต์ที่เป็นแบบ diamond เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากกว่าเดิมในเรื่องของการที่จะหิ้วเครื่องยนต์ขนาด4สูบเรียงเข้าไปเนี่ยก็ต้องใช้ในเรื่องของ วัสดุนะครับในการเชื่อมต่อแต่ละจุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทาน แล้วก็ลดในเรื่องของการสั่นนะครับการแกว่งทำให้การทรงตัวรถนั้นมันดีขึ้น ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมันไม่ใช่บล็อกใหม่ นะครับแต่มันมีการปรับในเรื่องของ อัตราเร่งใหม่นะครับปรับให้รู้สึกว่ารถขี่ง่ายขึ้นนะครับมีอัตราเร่งที่ตอบสนองได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราเอารถเข้ามาขี่ใน circuit แล้วเนี่ยเราจะเห็นถึง performance แล้วก็สมรรถนะของมันที่ มันโดดเด่นมาอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าตัวเก่าเนี่ยตัวเวอร์ชันก่อนหน้านี้ มันปรับมาจากตัวแรกเนี่ยมีแรงม้าเพิ่มมาอีก 4 ตัวตัวนี้นะครับอีก 4 ตัวมีอยู่แล้วแล้วก็มีการปรับเพิ่มให้มันมีช่วงอัตราแรงบิดของ torque สูงขึ้นอีกขี่ได้เร้าใจมากกว่าเดิม เวลาเราเข้าโค้งแต่ละโค้งเนี่ยต้องบอกเลยว่า นะครับแล้วก็เปิดคันเร่งออกไปเนี่ยรู้สึกว่าแต่ที่บอกครับ torque มัน torque ต้นมันดี มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเปิดคันเร่งแล้วรถมันไปตามดังใจนะครับแน่นอนในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มันแรงนะครับที่มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ตัวรถต่างๆ มันก็ต้องรองรับในเรื่องของความแรงด้วย ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าการเซตช่วงต่างๆเนี่ยข้างหน้าเป็นโช้คหัวกลับนะครับ upside down นะครับก็มีการปรับค่าเซตได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น rebound ข้างหนึ่งแล้วก็ preload ข้างหนึ่งนะครับเหมือนรถ superbike ตัวพันนะก็มาลงอยู่ในตัวที่เป็น 650R ซึ่งไม่ใช่รหัส double R คือ R เดียว นะครับก็เรียกว่าเซตให้มีระยะยุบที่ค่อนข้างจะเหมาะสม ไม่ยุบไม่นิ่มจนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป วันนี้เราใช้ standard ค่าโรงงานในการขับขี่ ซึ่งต้องบอกว่าด้วยน้ำหนักตัวผมเองเนี่ยมันจะมีผลนะ น้ำหนักตัวผมเองเนี่ยมันประมาณ 68 นะครับ 68 กับ การเซตช่วงจากโรงงานเขาบอกว่าทางวิศวะบอกว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังดีที่ไม่เกิน 70 แต่ถ้าเกิน 70 ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถปรับในเรื่องของโช้คอัพหลังที่เป็นโช้คอัพเดียว สามารถปรับ preload เพิ่มได้อีกประมาณ1กิกหรือ2กิกเพิ่มค่าความแข็งหนึ่งด้วยน้ำหนักของคนก็สามารถปรับให้เหมาะกับตัวเราได้นะครับ นี่เองแล้วก็ เรื่องของการดีไซน์ครับตัวนี้นะฮะก็โฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมหน้าเรียวเพียวกระชับ มีช่องดักลมนะครับเข้าไประบายในเรื่องของในความร้อนในเครื่องยนต์แล้วก็ทำให้อากาศเข้าไปในผ่านเข้าไปในกรองเนี่ยสามารถเข้าไปเผาไหม้ได้อย่างรวดเร็วในรอบปลายต้องบอกว่ารอบปลายนี่มันใช้อากาศในการเผาไหม้สูงแล้วก็ช่วงท้ายที่มีความโดดเด่นมากกว่าเดิมก็คือว่ารุ่นเก่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นตูดตัดซึ่งไม่มีตรงนี้นะครับมันจะไม่มีตรงนี้จะถูกตัดไปแล้วเป็นไฟเลยอันนี้มีความสปอร์ตมากขึ้น สำหรับตัวนี้นะครับที่บอกไปว่ามันปรับ preload ได้เนี่ยปรับได้ถึง10ระดับนะครับสำหรับตัวนี้ 650 นะนะครับปรับได้10ระดับตัว500แค่5ระดับนะครับ นี่ครับก็คืออ่ะตัวนี้นะครับในเรื่องของ riding position แน่นอนว่า แตกต่างจาก500ด้วยนะครับว่าแฮนด์เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับระดับกับแผงคอ ตัวนี้ก็จะให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นคือการก้มหมอบ อันนี้คือเรารู้สึกว่าจะมีการบังคับควบคุมสรีระร่างกายให้เราก้มเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะครับแล้วก็การขับขี่ใน circuit เนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่า เราแนบไปกับรถหรือเรา control รถมันง่ายขึ้นตัวนี้ถือว่า 6CBR 60R เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลย นะครับค่อนข้างที่จะแบบ perfect สำหรับรถเดิมๆนะรถเดิมๆกับการขับขี่ใน circuit นะครับ ดิสเบรกครับเป็น twin disc หน้านะครับพร้อมกับคาลิปเปอร์ของ Nissin ที่เป็นแบบ radial mount ตัวนี้นะฮะเป็นโช้คแกน 41 มิลนะครับถือว่าเป็นแกนใหญ่เลยทีเดียว นี่แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็ดิสหลังก็จะเป็น เรียกว่าเป็น จานเดียวนะครับแล้วก็ลูกสูบเดียวแล้วก็มีระบบABS ทั้งหน้าและหลังนะ นี่ความหล่อเหลาความเพียวของเขา นะฮะ โดยรวมก็ถือว่าต้องบอกว่าสำหรับตัว CBR 650R เนี่ยนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นรถสายสปอร์ตที่ ให้ความรู้สึก ขี่สนุกขี่ง่าย ด้วยความเร็วที่มันสามารถตอบสนองเราได้ อย่างฉับไวคือว่าเราเปิดคันเร่งเมื่อไหร่มันมาไม่ต้องรอรอบเยอะเพราะเขาปรับ map ให้ torque ช่วงต้นมันสูงแล้วเพราะนั้น เราจะขี่ออกตัวหรือจะขี่เร่งแซงปัจจุบันทางด่วนมันทำได้เลย ขี่สนามขนาดนี้และขี่ในเมืองผมบอกเลยว่าไปได้ไปไหนก็ได้นะครับแต่ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย นี่คือตัว CBR 650R แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้เป็นในส่วนของสายสปอร์ตใน circuit พรุ่งนี้เราจะไปขี่ตัว Hornet นะครับ500 แล้วก็ NX 500 รวมแล้วก็เราจะได้ขี่แบบบนถนนทั่วไปคือการใช้งานแบบ street ก็คือตัว Hornet แล้วก็จะไปขี่ลุย Adventure กับตัว NX จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับว่าพรุ่งนี้ผมจะขี่ตัว Adventure และตัวที่เป็น Naked นั้น อารมณ์มันเป็นยังไงกับเครื่องยนต์ 500 cc กับตัว NX 500 และ Hornet 500 นะครับ